มาทั้งหมดกี่คนครับ โอเคครับ จังหวัดครับ
โอ้ ต้องรอให้รถผ่านไปก่อนนะครับ สุดมันไม่สามารถสวนทางกันได้ นี่ผมอยู่จุดชมวิวจุดแรกนะครับ ที่ขึ้นมาถึง นี่ครับ สวยมากเลยนะ มาบรรยากาศนานี้ บรรยากาศดีดี เนี่ยมองไปเห็นแม่น้ำอันนั้นผมไม่แน่ใจเป็นแม่น้ำอะไรนะ น้ำโขงหรือเปล่าโน่น บรรยากาศดีมากนะครับ แล้ว นี่เป็นข้างล่างนี้ตรงนี้เป็นหน้าผานะเนี่ย เสียวมากเนี่ย ตรงนี้เป็นขอบหน้าผา นี่ เป็นวิวสามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับเนี่ย สวยมาก สวยจริงๆ นี่มองไปเห็น ต้องลองมาดูนะครับ เดี๋ยวผมไปถ่ายตรง หินสามวาฬต่อ น่าจะถึงแล้วนะครับ นี่อยู่ตรงข้างหน้าเราเนี่ย ลำบากนิดนึงแต่มันก็สนุกดีนะครับ ผม ทำให้นึกถึงบรรยากาศตอนที่ว่าไปไปเอ่อขึ้นเขาคิชฌกูฏนะ อารมณ์มันคล้ายๆกันเลย ขึ้นอ่ะ ก็ก็ดีครับ สนุกดี เดินมาถึงแล้วนะครับ ค่ารถคนละ เอ่อเขาเขาคิดเป็นรอบอ่ะ ห้าร้อยบาทอ่ะ ต่อรถหนึ่งคันโอ้สวยนะเนี่ย สวยมากเลยอ่ะ มีคนมาเที่ยวเยอะนะครับ นี่สวยมากเลย โน่นนะแม่ผมใส่เสื้อสีม่วงๆโน่นนะ อันนั้นนะ ผมอยู่คนละก้อน ผมมาก้อนนี้ก้อนแรก โอ้โหบรรยากาศดีมากเลยครับ อืม อืม มองเห็นข้างล่างนะ จะมีเส้นให้นะครับ ห้ามเดินผ่านเส้นนี้ที่เขาทำเป็นมาร์กจุดไว้ โห นี่มาถึงแล้วนี่นะครับตรงนี้ คือหินสามวาฬนะครับ น่าจะมีคนเคยมาแล้วแหละ นี่แม่ผมอยู่โน่น แล้วก็หลานผมคนหนึ่งโน่นมันไม่กล้ามานะยืนอยู่ตรงโน้นกลัว โอ้ตรง ว้าวสวยมากนะครับ นี่ ถ้ามีโดรนนี่ถ่ายน่าจะสวยนะครับแต่ผม กล้องมือถือ <laughs> มันจะสั่นไปนิดนึงนะโอ้โหแต่ บรรยากาศ ว้าว นี่เสียวมากเลย จะ <laughs> เสียวจริงๆนี่นะผมอยู่ตรงหัวแล้วนะเนี่ยเนี่ยอีกน่าจะสองเมตรข้างหน้านี่ผม เป็นหน้าผาแล้วนะ ผมไม่กล้าเดินไปหรอกกลัวลื่นนะครับ นี่ หินในก้อนใหญ่มากนะโอ้โห แม่ ว้าวสวยมากนะครับสามร้อยหกสิบองศา ข้างล่างนั้นเป็นน่าจะเป็นสวนยางนะครับเต็มเลยนะก็มีแม่น้ำโน้นตรงโน้นนะ แม่น้ำน่าจะเป็นน้ำโขงหรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะผมไม่ได้เช็คมาก่อน เมื่อกี้ผมไปอยู่ก้อนโน้นนะผมเดินเข้ามา อีกก้อนหนึ่ง เข้ามาไอ้ตรงกลางนะนี่ เห็นก้อนเล็กที่เขาบอกตัวเล็กน่าจะเป็นตัวนี้ป่ะ ไม่เขาไม่ให้ไปนะ นี่ แดดเริ่มออกแล้ว อืม โอเค กล้องมันอาจจะสั่นดูไม่รู้เรื่องนะครับ ต้องขออภัยด้วยจริงๆคือผมอันนี้มือถือถ่ายนะครับ ให้ดูบรรยากาศ เคยเห็นแต่ในรูปนะครับ มันมาดูจริงๆก็สวย สวยมากเลย นี่ถึงแล้ว โอ้โห เอาอีกแล้วจุดเดิม นี่เอาตรงหัวเลยนะครับ นี่ เป็นป่ายังอุดมสมบูรณ์มากเลยนะครับ อืมสวยงามจริงๆ นี่ครับตอนนั้นเนี่ย มันหัวปลาวาฬจริง แมลงปอบินเต็มเลยนะครับ โอ้ บรรยากาศฟ้าครึ้มๆ